โอเค หลังจากไปหาอาวุธมาได้ ได้อาวุธอันนี้ อันนี้ ครับ อันนี้ อันนี้ เอาไว้ตีออกในอนาคต <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออันนี้ไปเพื่อ อันนี้ซื้อไว้ไว้ เงินเท่าไหร่ เงินเท่านี้ นี่ พันสาม สุดยอด ภารกิจนี่แมน ภารกิจนี่แมนตี เอ้ยแมนตีวางกับดัก ผีให้เอาอย่างห้าอัน โอ้โอเค เดี๋ยวไปเฮ็ด อือ อายุ หลังจากฮอดนี้แล้ว ภารกิจนี่แมนวางกับดักผีโอเควางที่นี่ แล้วก็ฆ่ามันบัดนี้ ผีบ่เข้า ใส่อาวุธผิด อันนี้คือใหม่ เราลองใช้ไฟฟ้าเบิ่ง ไฟฟ้าเข้าตีเข้าสอง ตีสองทีเอ้ยเอาผิดตี โอเค ให้เฮ็ด ห้าตัว ดีป่ะ บ่แม่นเอ้ยให้เอาเม็ดอันนี้ห้าอัน อ๋อเข้าใจละ เอาเม็ดนี้ห้าอันแล้วไปส่งภารกิจ แต่จะแล้วโอเคเดี๋ยววิว ອາໂທ ຄົບຫາແລ້ວ ເອົາມາ ເອົາມາ ເອົາມາແມ່ ນີ້ โอเค ครบหาแล้ว กลับกลับกลับ อืม คลิปหน้า อ่า เมืองนี่หรือรหัสนี่จะเติมบ่แพท อ่า จะบอกว่า คิดมันก่อนเนาะ <laughs> หาเงินคิดมันก่อน อือฮึ ถ้ามีแล้วจะเติม อืม
Fear of the unknown, but we cannot lose control when we feel like the world is against us. We're trying to find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt. We cannot sink into the dark.
อือฮึ ลืมไปว่าเครื่องอยู่หันกู้บ่ได้ โอเคต้องกู้อยู่ในนี้จึงได้ อือฮึ เอามาห้าอัน นี่ โอเค พอดีห้าอัน ซี โอ ซี โอ ดี บ่ซื้อ มีแล้ว อือฮึ โอเค มาทางเลย ตามตามตามโอ้ได้ยังมีนี่ โอเค มีเสืออีก สุดยอดมาให้ โอ้แค่นี้ อ่า ภารกิจนี้ต้องแม่น เบิ่งก่อน ต้องแม่นมีเมืองจึงเฮ็ดได้ภารกิจนี้ โอเค จบไปแบบแรกๆนี่แหละ เจอกัน อี พี หน้า เรื่องแพทที่เติมหรือบ่เติมก็บ่รู้ อืม อืม บ่แลกอีก อ่า เรื่องอัปเดตเลเวล สิบสี่ ปั๊มเลเวลก่อนบ่นี่ อ่า เดี๋ยว อี พี หน้า จะไปปั๊มเลเวลตีออก โอเค เห็นก็จะมาตีออกเดี๋ยวปั๊มเลเวลออก โอเค เจอกัน